สวัสดีทุกคนที่ชม Dome Pakornlamonline นะครับขณะที่ผมอัดคลิปอยู่วันนี้ตรงกับวันที่ 6 กันยาครับเป็นวันที่ผมปักหมุดเลยว่าผมอยากจะไปเลี้ยงวันคล้ายวันเกิดของผมนะครับเราไปค้นมาได้ว่ามีสถานที่อยู่สถานที่หนึ่งครับอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับไม่ค่อยจะมีคนเข้าไปถึงสักเท่าไหร่ประจวบกับผมเนี่ยไม่ได้เลี้ยงแฟนคลับของผมไม่ได้มีงาน meeting fan meet กันเนี่ย 2-3 ปีแล้วเราอยากจะจัด fan meet ให้เป็นประโยชน์จะไปแค่ไปเที่ยวกินข้าวผมว่ามันก็เท่านั้นนะครับวันนี้ครับจะเป็นที่มาของ DFC 2020 fan meet รวมใจให้สังคมเราจะมุ่งหน้าไปสู่บ้านคนพิการจังหวัดปทุมธานีกันครับวันนี้เราขนความสนุกมินิคอนเสิร์ตมีวีลแชร์ไปแจกมีไม้เท้าสำหรับคนพิการทางสายตาและอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญวันนี้มีคนรู้ใจไปข้างๆด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นั่นเป็นยังไงบรรยากาศครับใครกดไลค์กดแชร์ถือว่าได้ร่วมทำบุญกับผมนะครับไป ครอบครัวของเราโดมเรียกว่าครอบครัว DFC ก็เหมือนกับเป็นแฟนคลับเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับเราไม่ได้เจอหน้าค่าตาแบบรวมกันแบบนี้3 ปีแล้วก็เลยคิดว่าเราอยากจะจัดงานเป็นงาน meeting ปีนี้ผมอยากจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์เพราะผมรู้สึกว่าสังคมเราทุกวันนี้เนี่ยเราต้องการเป็นประโยชน์โดยเฉพาะยุคนี้นะครับทุกอย่างก็ลำบากไปหมด
นอกจากหล่อแล้วยังน้ำใจงามนะครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่โดมอีกสักครั้งครับถือโอกาสอีกสักนิดนึงครับ Happy birthday to you Happy birthday พี่โดมขอบพระคุณครับ ขอให้มีความสุขครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม
โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สาธุขอบคุณมากเลยอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับจากทุกๆคนเลยที่รวมกันขัดใจนิดเดียวอ่ะตรงเทียน41 41ขอสลับเลขได้ไหม ทำให้ฉันรู้สึก ว้าว แล้วดอกไม้ทำยังไงครับมันต้องหล่อเป็น เพิ่งเสร็จงานวันนี้นะฮะกับงาน DFC 2020 นะฮะรวมใจให้สังคมโหว่าภาพประทับใจมากเมื่อกี้พี่ๆน้องๆนะฮะผู้พิการมีโอ้เต็มเราจัดมินิคอนเสิร์ตแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยมีคนเอาเค้กมาให้เดี๋ยวสถานีต่อไปพัทยาครับเดี๋ยวไปลุยกับผมต่อดูที่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงกันในวันเกิดแต่มีงาน เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกนะครับเผลอแป๊บเดียวจากงานบุญเมื่อกลางวันตอนนี้ผมก็มาอยู่พัทยาแล้วในสภาพแบบปรือๆนิดนึงนะฮะเป็นไงบ้าง
ปือๆเหมือนกันค่ะ
<laughs> ตอนนี้เรามานั่งกันอยู่ร้านอาหารนะครับเดี๋ยวจะทานข้าวเรียกแรงกลับมาหน่อยเพราะเดี๋ยวคืนนี้เรายังมีศึกหนัก ชุดใหญ่เดี๋ยวมาดูกันว่า
The Walking
คืนนี้จะแต่งตัวไปเล่นยังไงแล้วบรรยากาศตอนเล่นในร้านลูซิเฟอร์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเอามาให้ดูกันฮะแบบเกาะติดเลย กินข้าวก่อน ตัดภาพมาอย่างที่บอกไม่ได้ยังไม่ได้เล่นไม่ไหวแวะร้านนวดก่อน ไม่รอดนะครับเหนื่อยมาก โอเคครับก็เดี๋ยวขอนวดนะครับพี่ขอพี่เน้นหลังกับไหล่กับ
ห้องหมดเลยจ้ะ
หลังเลย
ถอดเสื้อเลยเพราะว่า
ถอดเสื้อด้วยเหรอพี่
พี่จะรู้เหมือนกัน
อ๋อ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนแต่งตัวไปเล่นนะครับนวดก่อน ตอนนี้เป็นเวลาอีก15 นาทีตีหนึ่งนะฮะ
อืม
หลังจากร้านนวดแล้วหน้าตาเราก็สดใสก็เนี่ยแต่งตัวอยู่เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปเล่นนะครับที่ร้านลูซิเฟอร์ก็น่าจะพร้อมแล้วล่ะผมว่าอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ผมไม่ได้อยู่จอมเทียนนะครับ ผมอยู่ Walking Street นะฮะ นี่เป็น Walking Street ในวันที่ 6 กันยาช่วงที่ประเทศยังล็อกดาวน์อยู่นะฮะแต่งานบันเทิงเราเริ่มแล้ว ลุยข้างในคนเพียบเพราะวันนี้เป็นวันหยุดยาวคนไทยมากันนะฮะไปดูบรรยากาศกันว่าลูซิเฟอร์เนี่ยจะมันกันยังไง ครับลูซิเฟอร์ ได้หมดครับพี่ ได้หมดถ้าสดชื่น
สวัสดีทุกคนครับลูซิเฟอร์ขอเสียงดังๆให้ทีนึงแล้ว ดีใจที่วันนี้เรามีโอกาสได้เจอกันอีก Put your fucking hand in the air!